กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพบกันอีกครั้งครับผมกับ LikeเหตุStadium เช่นเคยครับผมกับการอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกทั้งไทยลีกหนึ่งและลีกสองครับผม สัปดาห์นี้ครับผมก็จะเป็นประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า แล้วนะครับสำหรับไทยลีกหนึ่งก็จะเป็นสัปดาห์ที่ สิบเจ็ด ครับผมสำหรับไทยลีกสองก็เป็นสัปดาห์ที่ สิบเก้า ก่อนอื่นครับผมก็ฝากร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับผมด้วยการกด Subscribe แล้วก็ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับผมเพื่อให้ไม่ให้พลาดการอัปเดต ตารางคะแนนในนัดถัดไปครับผม ก่อนไปดูการอัปเดตตารางคะแนนครับผมเรามาดูผลการแข่งขันของวันนี้กันก่อนครับผม คู่แรกครับผมราชบุรีมิตรผล FC ครับผมเปิดบ้านพ่ายลีโอเชียงรายไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งคู่ถัดมาครับพีทีประจวบ FC เปิดบ้าน พ่ายสุพรรณบุรี FC ไปหนึ่งประตูต่อสองคู่ถัดมาครับหนองบัวพิชญ FC เปิดบ้านชนะชลบุรี FC ไปสามประตูต่อสอง คู่ถัดมาครับขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับการท่าเรือไปศูนย์ประตูต่อศูนย์สำหรับไทยลีกสองครับคู่แรกครับผมอยุธยายูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายเมืองกาญยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสามคู่ถัดมาครับสุโขทัยเปิดบ้านเสมอกับตราด FC ไปสองประตูต่อสองคู่ถัดมาครับเชียงใหม่ FC เปิดบ้านชนะเกษตรศาสตร์ ไปสองประตูต่อศูนย์และคู่สุดท้ายครับผมคัสตอมกระบังยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะแกนอารามันระนองยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์ทำให้ตารางคะแนนเป็นไปดังต่อไปนี้ครับผม เริ่มด้วยไทยลีกหนึ่งครับผมอันดับหนึ่งครับผมทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่งสิบหกนัดชนะสิบเสมอสามแพ้สามยิงยี่สิบแปดเสียสิบสามผลต่างประตูได้เสียบวกสิบห้ามีสามสิบสามคะแนน อันดับที่สองครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่งสิบห้านัดชนะสิบเสมอสองแพ้สามยิงยี่สิบสี่เสียแปด ผลต่างประตูได้เสียบวกสิบหกมีสามสิบสองคะแนนอันดับสามครับชลบุรี FC แข่งสิบเจ็ดนัดชนะแปดเสมอห้าแพ้สี่ยิงสามสิบสองเสียสิบเก้าผลต่างประตูได้เสียบวกสิบสามมียี่สิบเก้าคะแนน อันดับที่สี่การท่าเรือ FC แข่งสิบเจ็ดนัดชนะแปดเสมอห้าแพ้สี่ยิงยี่สิบเจ็ดเสียสิบหกผลต่างประตูได้เสียบวกแปดมียี่สิบเก้าคะแนนอันดับที่ห้า บี จี ปทุมยูไนเต็ดแข่งสิบหกนัดชนะแปดเสมอสี่แพ้สี่ยิงสิบเจ็ดเสียสิบสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกสามมียี่สิบแปดคะแนน อันดับที่หกเมืองทองยูไนเต็ดแข่งสิบหกนัดชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้สี่ยิงยี่สิบห้าเสียยี่สิบผลต่างประตูได้เสียบวกห้ามียี่สิบหกคะแนนอันดับที่เจ็ดสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแข่งสิบหกนัดชนะแปดเสมอสองแพ้หกยิงสิบเก้าเสียยี่สิบสองผลต่างประตูได้เสียลบสามมียี่สิบหกคะแนน อันดับที่แปดหนองบัวพิชญ FC แข่งสิบเจ็ดนัดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้หกยิงยี่สิบสามเสียยี่สิบผลต่างประตูได้เสียบวกสามมียี่สิบห้าคะแนนอันดับที่เก้าขอนแก่นยูไนเต็ดแข่งสิบเจ็ดนัดชนะหกเสมอสามแพ้แปดยิงสิบห้าเสียยี่สิบเจ็ดผลต่างประตูได้เสียลบสิบสองมียี่สิบเอ็ดคะแนน อันดับที่สิบโปลิสเทโร FC แข่งสิบห้านัดชนะห้าเสมอห้าแพ้ห้ายิงยี่สิบเสียยี่สิบสองผลต่างประตูได้เสียลบสองมียี่สิบคะแนน อันดับที่สิบเอ็ดราชบุรีมิตรผล FC แข่งสิบเจ็ดนัดชนะห้าเสมอสี่แพ้แปดยิงยี่สิบเสียยี่สิบสามผลต่างประตูได้เสียลบสามมีสิบเก้าคะแนน อันดับที่สิบสองนครราชสีมามาสด้า FC แข่งสิบห้านัดชนะห้าเสมอสี่แพ้หกยิงสิบหกเสียยี่สิบเอ็ดผลต่างประตูได้เสียลบห้ามีสิบเก้าคะแนน อันดับที่สิบสามสุพรรณบุรี FC แข่งสิบหกนัดชนะสี่เสมอสี่แพ้แปดยิงสิบแปดเสียยี่สิบสามผลต่างประตูได้เสียลบห้ามีสิบหกคะแนน อันดับที่สิบสี่สมุทรปราการซิตี้แข่งสิบหกนัดชนะสามเสมอหกแพ้เจ็ดยิงสิบเจ็ดเสียยี่สิบเอ็ดผลต่างประตูได้เสียลบสี่มีสิบห้าคะแนน อันดับที่สิบห้า พีทีประจวบ FC แข่งสิบเจ็ดนัดชนะสองเสมอห้าแพ้สิบยิงสิบสามเสียยี่สิบสี่ผลต่างประตูได้เสียลบสิบเอ็ดมีสิบเอ็ดคะแนนและอันดับที่สิบหกเชียงใหม่ยูไนเต็ดแข่งสิบห้านัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สิบเอ็ดยิงสิบเสียยี่สิบแปดผลต่างประตูได้เสียลบสิบแปดมีหกคะแนน ตามด้วยไทยลีกสองครับผมอันดับหนึ่งครับตราด FC แข่ง สิบเก้า นัดชนะ สิบสี่ เสมอ ห้า ยังไม่แพ้ใครยิง สามสิบเจ็ด เสีย สิบห้า ผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบสอง มี สี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับที่สองสุโขทัย FC แข่ง สิบเก้า นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก แพ้ สอง ยิง สี่สิบเจ็ด เสีย ยี่สิบเก้า ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบแปด มี สามสิบเก้า คะแนน อันดับที่สามอุดรธานี FC แข่ง สิบเจ็ด นัดชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ สาม ยิง สามสิบเก้า เสีย ยี่สิบสาม ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบหก มี สามสิบสี่ คะแนน อันดับที่สี่ลำพูนวอริเออร์แข่ง สิบแปด นัดชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ สาม ยิง ยี่สิบเก้า เสีย สิบหก ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบสาม มี สามสิบสาม คะแนน อันดับที่ห้าชัยนาทฮอร์นบิลแข่ง สิบแปด นัดชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ ห้า ยิง สามสิบ เสีย ยี่สิบสอง ผลต่างประตูได้เสียบวก แปด มี สามสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่หกลำปาง FC แข่ง สิบแปด นัดชนะ เจ็ด เสมอ เก้า แพ้ สอง ยิง สามสิบ เสีย ยี่สิบ ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบ มี สามสิบ คะแนน อันดับที่เจ็ดเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดแข่ง สิบเก้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ หก ยิง สามสิบเจ็ด เสีย สามสิบสี่ ผลต่างประตูได้เสียบวก สาม มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับที่แปดเชียงใหม่ FC แข่ง สิบเก้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ แปด ยิง ยี่สิบสาม เสีย ยี่สิบหก ผลต่างประตูได้เสียลบ สาม มี ยี่สิบห้า คะแนน อันดับที่เก้าแพร่ยูไนเต็ดแข่ง สิบเจ็ด นัดชนะ หก เสมอ หก แพ้ ห้า ยิง ยี่สิบเอ็ด เสีย สิบเจ็ด ผลต่างประตูได้เสียบวก สี่ มี ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับที่สิบแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดแข่ง สิบเก้า นัดชนะ ห้า เสมอ แปด แพ้ หก ยิง ยี่สิบสี่ เสีย ยี่สิบหก ผลต่างประตูได้เสียลบ สอง มี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับที่สิบเอ็ดเกษตรศาสตร์ FC แข่ง สิบเก้า นัดชนะ ห้า เสมอ เจ็ด แพ้ เจ็ด ยิง สิบห้า เสีย ยี่สิบสอง ผลต่างประตูได้เสียลบ เจ็ด มี ยี่สิบสอง คะแนน อันดับที่สิบสองอยุธยายูไนเต็ดแข่ง สิบเก้า นัดชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ เก้า ยิง ยี่สิบสี่ เสีย สามสิบสอง ผลต่างประตูได้เสียลบ แปด มี ยี่สิบสอง คะแนน อันดับที่สิบสามระยอง FC แข่ง สิบแปด นัดชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สิบ ยิง ยี่สิบสี่ เสีย ยี่สิบเจ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ สาม มี ยี่สิบ คะแนน อันดับที่สิบสี่คัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดแข่ง สิบเก้า นัดชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ เก้า ยิง สามสิบสาม เสีย สี่สิบสาม ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบ มี ยี่สิบ คะแนน อันดับที่สิบห้า นครปฐมยูไนเต็ดแข่ง สิบแปด นัดชนะ สาม เสมอ เจ็ด แพ้ แปด ยิง ยี่สิบเอ็ด เสีย ยี่สิบเก้า ผลต่างประตูได้เสียลบ แปด มี สิบหก คะแนน อันดับที่สิบหกสโมสรฟุตบอลราชประชา แข่ง สิบแปด นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สิบ แพ้ เจ็ด ยิง สิบห้า เสีย ยี่สิบเจ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบสอง มี สิบสาม คะแนน อันดับที่สิบเจ็ดขอนแก่น FC แข่ง สิบแปด นัดชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สิบเอ็ด ยิง ยี่สิบ เสีย สามสิบสาม ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบสาม มี สิบสาม คะแนน และอันดับที่สิบแปดสโมสรฟุตบอลราชนาวีแข่ง สิบแปด นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สิบสี่ ยิง สิบ เสีย สามสิบแปด ผลต่างประตูได้เสียลบ ยี่สิบแปด มี หก คะแนน ครับผมก็จบไปแล้วครับผมกับการอัปเดตตารางคะแนนครับผมประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า ครับผมก็พรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ครับผมก็อย่าลืมติดตามการสรุปคะแนนไทยลีกครับผมของไทยลีกหนึ่งสัปดาห์ที่ สิบเจ็ด และไทยลีกสองสัปดาห์ที่ สิบเก้า ครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ